คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Bitcoin นะครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์ของ Bitcoin ก่อนเปิดตลาดคืนนี้นะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมได้พูดไว้เนาะ คลิปล่าสุดวันศุกร์เนาะ ว่ากราฟปิดตลาดเมื่อไหร่นะครับ เสาร์อาทิตย์มันจะ sideway อยู่ที่เดิมนะครับ ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ดิ่งนะ แล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ ก่อนปิดตลาดเนี่ยนะครับทำให้สถานการณ์ของ Bitcoin ตอนนี้มันเหมือนกับสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะ คือราคาอยู่โซน สองหมื่นหกพัน ปลายๆนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ต้นๆ สวิงอยู่แถวนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมจะพูดถึงหนึ่ง Fibo นะครับ ที่ผมตีไว้นานแล้วนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะ คือตีไว้นานมากๆแล้ว แต่ไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เป็น Fibo Time นะครับ เป็นการวัดในส่วนของสเกลเวลานะเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยการวัดสเกลเวลา พอผมวัดว่าทั้งหมดเนี้ยเป็น non standard นะครับ ผมเริ่มวัดจาก low ตรงนี้นะครับ ขึ้นมา high A ชุดนี้นะครับ ที่เป็นชุดแรกนี้นะ ทีนี้เนี่ยผมก็จะได้ในส่วนของช่วงของเวลานะครับ ว่าการที่จะปรับ correction wave X ชุดนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยที่ Fibo สามสิบสามจุดสาม ซึ่งเป็นขั้นต่ำนะครับในการปรับตัวของเวลานะ จะตรงกับวันนี้หนึ่งทุ่มนะครับ อันนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้หนึ่งทุ่มคืออย่างน้อยที่สุดนะครับ ที่ Bitcoin ต้องกลับตัวนะครับ ดังนั้นทุก low ทุก high ที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนหนึ่งทุ่มของวันนี้นะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยมันน่าจะยังไม่ใช่หลุมนะครับอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยหลังจาก ดังนั้นแสดงว่าสิ่งที่เราต้องโฟกัสคือ low หลังจากแท่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้ผมดูสถานการณ์ของ Bitcoin ตอนนี้มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ wave สุดท้ายของขาลงเนี่ยมันจะเกิดการยก low ขึ้นนะครับ หรือการทำ ห้า fail สี่ fail ว่ากันไปนะครับ การยก low หมายความว่าหลุมจบที่แท้จริงเนี่ยมันจะตื้นกว่า low ช่วงกลางเดือนพฤษภานะครับ ก็มีสิทธินะที่จะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ในส่วนของ wave สุดท้ายนะครับ เส้นสีเหลืองนี่นะ wave ผมปิดเส้น เอ็ม เอ กันอ่ะ Wave สุดท้ายเส้นสีเหลืองเนี่ยที่ผมมองว่าเป็น wave C นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสนะที่จะลงเป็น correction non standard แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น A B C X A B C นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมมองผมนะ ทีนี้เนี่ยการลงขึ้นชุดนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ตอนนี้กำลังจะเป็นการเด้ง B เฉยๆนะครับ ตอนนี้ time frame สี่ ชั่วโมงอ่ะมันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะ ก็มีการลงโซน oversold แล้วนะครับ แต่ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะ แค่ลง oversold เฉยๆนะเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงผมมองว่ามีโอกาสนะที่จะเด้งกลับมาที่โซน สองหมื่นเจ็ดพัน ก่อนนะเนี่ยก็จะเจอต้านตรงนี้นะ มีก้อนตรงนี้เล็กนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอจะมองเป็นต้านได้นะครับ ก็จะอยู่นี่เลย สองหมื่นเจ็ดพัน ต้นๆเลยนะครับ ไม่ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ นี่ กรอบตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นต้านในขาขึ้นชุดนี้ได้นะครับ ซึ่งการขึ้นชุดนี้เนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันน่าจะ break high ตรงนี้นะครับ high ช่วงสี่ทุ่มของเมื่อวานนะครับ สี่ทุ่มห้าทุ่มของเมื่อวานนะ เดี๋ยวผมปรับสีกัน อ่ะ เนี่ย ผมมองว่าน่าจะทะลุ high ตรงนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ น่าจะตั้ง stop loss กันตรงนี้นะครับ เพราะว่าในมุมมองของ pattern การลงอ่ะ หลายๆคนนะเห็นว่าตรงเนี้ยมันหลุด low นี่นะ ผมวงกลมไว้ ตรงเนี้ยมันหลุด low แล้วตรงเนี้ยทำ high ใหม่ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น lower low higher low ลงมาแบบนี้เป็นสอง step แล้วนะ เนี่ย lower low higher low lower low higher low นะ ดังนั้นผมมองว่าในภาพย่อยอ่ะ มันต้องมีคนที่ตั้ง stop loss อยู่ตรงนี้ อันนี้ time frame สี่ ชั่วโมงเนาะ คือมันดิ่งลงมา มันขึ้นมาทำ high ใหม่ไม่ได้ แล้วดิ่งลงมาอีก เนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยคนจะมองว่าเป็น high ที่ตั้ง stop loss นะครับ ชุดนี้เนี่ยเลยจะเป็นการเด้งขึ้นมาเพื่อกิน stop loss ตรงนี้นะครับ ดังนั้นจุดตรงนี้ยังไม่ปลอดภัยนะเพื่อนๆ ผมมองว่าจุดตรงนี้ยังจะโอเคกว่านะครับ อันนี้ time frame สี่ ชั่วโมงเนาะ จะเป็นช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะครับ high high ของวันอาทิตย์ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะ เออ ถ้าตรงเนี้ยถ้าเป็นช่วงค่ำๆของวันอาทิตย์เนี่ย high ตรงนี้นะ ผมมองว่ายังไม่ปลอดภัยนะครับ มีโอกาสที่ Bitcoin จะเด้งขึ้นมากิน stop loss นะครับ ตรงนี้นะ เออ แล้วทีนี้เนี่ยพอเรากลับไปดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ผมเปิดเส้น เอ็ม เอ ขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่าเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ สอง หมื่นเจ็ดพันสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับเนี่ยก็มีโอกาสนะว่า time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยชุดขาเด้งตรงนี้เนี่ยจะเด้งขึ้นมาเพื่อ test แนวต้านของเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับอืมก็อาจจะทะลุขึ้นไปเข้ากรอบแนวต้านผมตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เป็นการขึ้นไปแต่ไส้นะครับ ตัวเทียนก็อยู่ใต้เส้น เอ็ม เอ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือมุมมองของผมในวันนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาอยู่ใน time frame week นะครับ เรามาดูภาพใหญ่ในระดับสัปดาห์นะครับ ผมมองว่ามีแนวรับอยู่ สอง แนวใช่ไหมที่เราโฟกัสกันมานะครับ แนวรับแรกคือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับใน time frame week นะ เส้นนี้เนี่ยถ้าเรามองใน scenario ที่ขาลงชุดสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นขาลงแบบ fail นะครับ ก็คือมีการยก low ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถมองได้นะว่าเส้น เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยแหละอาจจะเป็นแนวรับสำคัญนะครับในการจบขาลงของ Bitcoin นะครับ ตอนนี้จะวิ่งอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนณตอนนี้นะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี่นะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่ผมอยากให้โฟกัสนะครับก็คือ เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับนี่เส้นส้มตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านบนของกรอบศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ผมตีไว้ว่าเป็นเป้าแนวรับสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้ามันปรับตัวลงมานะครับเข้ากรอบนะ แล้วมา test เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบ ใน Time Frame Week นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะเอาราคา สองหมื่นหกพันสองร้อย นะครับ ตรงนี้นะ ดูไว้เป็นเส้น เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็ สองหมื่นหกพัน เออ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ อ่ะ ตรงนี้อีกจุด เดี๋ยวผมลบตรงนี้กัน อ่ะ เรากลับไปดู time frame สี่ ชั่วโมงนะ จะเห็นอะไรบ้างนะครับ นี่ จะสังเกตได้ว่าถ้าในระดับ time frame สี่ ชั่วโมงเลยนะ ตอนนี้ค่าของ อาร์ เอส ไอ อ่ะจะวิ่งอยู่แถวๆ สี่สิบ ปลายๆนะ แล้วไม่มีสัญญาณกลับตัวเลย ดังนั้นถ้า กราฟนะครับ ถ้ามันขึ้นมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ต้นๆนะ แล้วเริ่มทำการทุบในคืนนี้เลยนะ ทุบลงไปนะครับ อาจจะ test เอ็ม เอ สองร้อย ก่อนไหมนะครับ แล้วเด้งขึ้นมา หนึ่ง ขา แล้วลงไปที่ เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ลงมาแบบนี้นะ มีโอกาสที่จะได้เห็นภาพอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆ เนี่ย ลงมาแบบนี้ ใน อาร์ เอส ไอ นะครับ time frame สี่ ชั่วโมงนะ ก็มีโอกาสนะเพื่อนๆ อุ้ย นี่ มีโอกาสนะที่ขาลงชุดนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ จะลง overbought นะครับ แล้วเด้งขึ้นมายก low แบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเกิดสัญญาณกลับตัวในระดับ time frame สี่ ชั่วโมงได้นะครับ ทีนี้เราไปดูในภาพย่อย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้กัน อ่า เดี๋ยวลากนี้ไว้ที่เดิม อ่ะกลับไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ผมจะเห็นมุมมองมุมมองหนึ่งนะครับว่าเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมันลง oversold แล้วนะ เมื่อกี้ สี่ ชั่วโมงผมมองแบบนี้ใช่ไหม นี่ ดังนั้นเนี่ยถ้าขาลงชุดนี้เนี่ยที่ต้องลงมา test เอ็ม เอ สองร้อยนะครับ ผมมองว่า อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง อาจมีสัญญาณกลับตัวตรงนี้เนี่ย แต่เป็นการกลับตัวที่จะเป็นชุดเด้งชุดนี้นะครับ นี่ชุดที่มันจะเด้งขึ้นมาชุดนี้เฉยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงถ้ามันมีสัญญาณกลับตัว ผมมองว่าอาจจะเป็นแค่สัญญาณพักตัวเฉยๆนะครับนะถ้า อาร์ เอส ไอ มีสัญญาณกลับตัวใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มันเป็นการพักตัวของ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่มันคือการเด้งชุดนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมโฟกัสอยู่นะ เหรียญต่อมานะครับ Ethereum นะสำหรับ Ethereum นะครับ เหมือนเดิม ผมไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ มันขึ้นลงแปลกๆนะ แล้วดูแท่งเทียนแต่ละแท่งนะ อันนี้ time frame สี่ ชั่วโมงนะเพื่อนๆ ทั้งไส้ข้างบน ไส้ข้างล่าง มีครบเลยนะ คือผมไม่ชอบกราฟอะไรแบบเนี้ยที่แบบเป็นไส้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เออ มันดูแบบปั่นเกินอ่ะ <laughs> นะครับ พอแต่แต่ถ้าเราดูเนื้อเทียนจริงๆอ่ะโอเคนะ ภาพมันก็ไม่ต่างจาก Bitcoin เลยนะเพื่อนๆ เออแค่ผมแบบไม่ชอบไส้มันอ่ะ ไส้แบบนี้มันอันตรายนะ มันมันบ่งบอกถึงการมีแรงซื้อแรงขายในจำนวนเงินที่ค่อนข้างมากนะครับ ในระยะเวลาสั้นๆนะ มันก็คือแบบมีการซื้อการขายที่ค่อนข้างจะผันผวนอยู่นะครับในแต่ละแท่งเทียน ดังนั้นเนี่ยการหาจุด stop loss หรือจุด ที พี เนี่ยผมมองว่าต้องใช้ในภาพใหญ่เลยอ่ะ คือแบบต้องเป็น low ลึกๆแบบเนี้ย ถ้ามันเป็นแค่ low หรือ high ภายในตัวเทียนอะไรแบบเนี้ย ผมมองว่าอันตรายนะครับ โดนสวิงกิน stop loss เละเทะเลยนะ เออ ก็ต้องแบบมองจุด low จุด high อ่ะในการวาง stop loss อ่ะในภาพใหญ่นะ แบบนี้จะปลอดภัยกว่า ผมก็เลยมองว่าอย่าง Ethereum เนี่ย ถ้าเรามองว่า Bitcoin อ่ะมันต้องเด้งขึ้นมาเพื่อกิน stop loss นะครับ แท่งช่วงเช้าช่วงค่ำที่ผ่านมานะ Ethereum มีโอกาสด้วยซ้ำไปนะเพื่อนๆ ที่จะเด้งอยู่ดีๆ แบบเด้งกระชากอ่ะขึ้นมานะ มีโอกาสนะ ขึ้นมา test เอ็ม เอ สองร้อย นะ ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูกันจริงๆอ่ะ Ethereum มันได้กิน stop loss ช่วงเช้าไปแล้วนะ อืม เนี่ย ถ้าใครวาง stop loss ไว้ที่ high ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดนกินไปแล้วนะครับ ใครวางไว้ช่วงแท่งตีสามที่ผ่านมาโดนกินไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือแท่งสามทุ่มของเมื่อวาน แท่งนี้ยังไม่ได้โดนกิน stop loss นะ ผมก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกันอะถ้า Bitcoin ยังเด้งยังไม่เสร็จอะนะครับ เพราะว่า Bitcoin ยังไม่ได้กิน stop loss ช่วงเช้าเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้า Bitcoin เด้งแล้วลาก Ethereum ขึ้นไปได้ต่ออีกสักหน่อยหนึ่งอะดังนั้นไอ้แท่ง สามทุ่มของเมื่อวานก็ไม่น่ารอดนะครับ ก็น่าจะโดนกิน stop loss นะ ดังนั้นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเป็นจุด stop loss นะ ขอแบบภาพใหญ่ๆเลย ผมว่า high ตรงนี้นะครับ high ของวันพฤหัสนะ ช่วงเช้า ช่วงเอ่อแท่งตีสามของวันพฤหัสอ่ะ ไปดูสี่ชั่วโมง นี่ แท่งเนี่ย แท่งนี้เลย แท่งแดงๆเนี่ย พฤหัสตีสามนะครับ time frame สี่ชั่วโมง ผมว่าตรงเนี้ยถึงจะปลอดภัยนะครับ แต่ก็ยังอันตรายอยู่ดี เพราะอะไร ถ้าผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาถึง เอ็ม เอ สองร้อย แสดงว่าโดนกินเรียบหมดเลยนะ เออ สำหรับ Ethereum ใครเล่น short นี้อันตรายนะครับ ตอนนี้นะ แต่ถ้าใครถือมาจากข้างบน ผมว่ายังโอเคอยู่ มันยังพอลุ้น มันยังพอสู้ได้อะไรแบบนี้ครับ ผมมองว่าอย่างมากที่สุดอ่ะ มันก็ขึ้นมาแล้วก็ติดนะครับ เพื่อลงต่อนะครับ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ เพราะ Bitcoin ขึ้นได้อีกนิดเดียวเองนะเพื่อนๆ อาจจะขึ้นได้ถึงข้ามนี้แล้วก็ลงเลยนะครับ ดังนั้นอาจจะอยู่แถวนี้แหละนะ ไม่รู้นะครับ ผมก็พูดไว้หลายๆ scenario ละกันนะครับ แค่ภาพใหญ่ผมมองไปในทิศทางของการลงนะครับ ทีนี้เนี่ยพูดถึง Fibo Time ในส่วนของ Fibo Time เนี่ย วันนี้ผมจะเริ่มพูด Fibo Time นะครับ เพราะว่า Bitcoin มันใกล้จะกลับตัวเนาะ Ethereum ผมก็วัดจาก Low นะครับ ถึง High นะครับ แต่ Ethereum ในระดับ Time Frame สี่ ชั่วโมง เราจะเจอว่า Fibo สามสิบสามจุดสาม นะครับ อยู่ที่แท่ง ตีสามของวันศุกร์นะครับ ดังนั้นอาจจะกลับตัวช้ากว่า Bitcoin หรือเปล่านะครับ หรือถ้า Bitcoin มันจะดิ่ง มันจะดิ่งแบบค่อยๆลงหรือเปล่า แล้วไป sideway อยู่ข้างล่างอะไรแบบนั้นนะครับ เพื่อรอเหรียญอื่นๆที่ใน Fibo Time มันยังไม่ complete แบบนี้นะครับ ดังนั้นสำหรับ Ethereum ผมมองว่าถ้ามันยังไม่ถึงตีสามของวันศุกร์นะครับ ภาพใหญ่ในการเป็น correction ตรงนี้จริงๆอ่ะ ก็ยังคงเป็นทิศทางของการลงหรือเปล่านะครับ อ่า ดังนั้นก็จับตาดูนะครับ อาจจะลงเรื่อยๆถึงตีสามของวันศุกร์ก็ได้นะครับสำหรับ Ethereum นะ โอเค เหรียญต่อมาเหรียญสุดท้ายนะครับ ก็คือ ARB นะครับ ลูกรักผมเลยนะครับ Fibo Time ผมลบไปนานละสำหรับ ARB นะ เพราะว่าจุดกลับตัวมันจบได้ตั้งแต่แถวนี้แล้วนะครับ ก็คือต้นเดือนพฤษภานะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่จบนะครับ ก็ลากยาวกันต่อนะครับสำหรับ Fibo Time มัน complete ไปแล้วนะครับสำหรับ ARB นะ เหลือแค่รอ Bitcoin กลับตัวแค่นั้นเองนะครับ สถานการณ์ของ ARB ตอนนี้นะครับ ช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มันหลุดแนวรับตรงนี้แล้วนะครับ นี่ผมตีสามเหลี่ยมไว้นะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมโง่ๆนะ ผมก็ตีไว้ เล่นๆนั่นแหละ มีอาการหลุดตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ ARB กำลังเด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมก็มองเหมือนกันว่าเด้งเพื่อพักตัวนะครับ ในระดับ time frame สี่ ชั่วโมงก็ไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับ ยังไม่ลงโซน oversold ด้วยซ้ำไปนะ ไปดู หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในระดับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เจอสัญญาณกลับตัวนะครับ เจอ bullish divergence ตรงนี้นะครับ แต่สัญญาณตรงนี้ผมมองว่าเด้งเพื่อจะลงต่อนะครับ ไอ้สามเหลี่ยมโง่ๆตรงนี้ที่ผมตีเป็นเส้นแนวรับนะครับ พอมันหลุดลงมาเนี่ย ผมเชื่อว่ามันต้องเด้งขึ้นมา test นะครับ อืม test เพื่อลงต่อนะ ขึ้นมา test ลงต่อแบบนี้ ทีนี้เนี่ยผมเห็นความสัมพันธ์บางอย่างนะครับ ระหว่างเส้นแนวรับเส้นนี้นะครับ กับเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ผมมองว่ามันใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ดังนั้นผมจะมองว่าชุดเด้งชุดนี้เนี่ยใน bullish divergence ตรงนี้เนี่ย time frame หนึ่ง ชั่วโมงมีโอกาสนะครับที่จะเด้งขึ้นมา test เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ผมมองว่ายกขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้ ขึ้นมาถึง สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ดังนั้นผมมองว่าอาจจะไปได้อีกไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ติดเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่นะครับ ขึ้นไปสองรอบแล้วนะครับ แล้วกลับลงมาเป็นไส้นะครับ ดังนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะจบแล้วนะครับ ก็จบแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแบบไม่ได้เด้งขึ้นไป test ตรงนี้นะครับ ก็ต้องลงต่ออีกชุดหนึ่งนะ ดังนั้นก็ต้องดูในส่วนของ ARB นะครับ ผมมองว่า Bitcoin มันต้องลงอีก สาม wave ใช่ไหม ลง หนึ่ง ขึ้น หนึ่ง ลง หนึ่ง นะครับ ดังนั้นไอ้หลุมตรงนี้เนี่ย หลุมตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะมีแนวรับตรงนี้มาคอยรับอยู่นะครับ ดังนั้นผมมองว่าถ้า ARB มันไม่ได้เด้งขึ้นไป test เส้นแนวต้านตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่จะลงมาเลยนะ แล้วค่อยเด้งขึ้นมา test แบบนี้อีกรอบนะครับ ดังนั้นจุดปลอดภัยของ stop loss นะสำหรับ ARB นะ คือ high ตรงนี้ นี่ high ช่วงค่ำของวันศุกร์นะ ตรงนี้ผมมองว่าโอเคอยู่ที่จะเป็น stop loss นะครับ ในการวาง short นะครับ ส่วนเป้าแนวรับในภาพใหญ่นะครับ ผมยังใช้ Fibo ในการจับเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราดูนะครับ ก็ Fibo มันบ่งบอกว่า หลุมของ ARB จะอยู่แถว ศูนย์จุดเก้าสาม ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ก็เป็นโซนต่ำดอนนะ ตรงนี้ผมก็รออยู่นะครับ รอมานานแล้ว แล้วรอต่อไปนะครับ ก็ คาดว่าจะได้เห็นกันภายในสัปดาห์นี้แหละ แค่มันจะวันไหนเท่านั้นเองนะครับ อาจจะวันศุกร์ก็ได้ไหม เพราะว่าอย่าง Ethereum มันยังแบบตีสามวันศุกร์เลยเนาะ ดังนั้น ไม่รู้สิ อาจจะต้องรอถึงวันศุกร์ไหมนะครับ ก็ได้นะครับ ผมทับมือรอนะครับ ตอนนี้ก็ยัง short อยู่นะ ผม short มายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเนาะ จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ Bitcoin Ethereum แล้วก็ ARB สำหรับคนที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ